สวัสดีครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับ วันนี้ผมก็ เอาใจนะครับ สายโกเบหน่อยนะครับสำหรับ FC ที่ขับโกเบนะครับแล้วก็ชื่นชอบค่ายญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้ก็จัดมุมมองภายในเก๋งแล้วก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ของรถขุดนะครับผมของค่ายโกเบนะครับว่า ข้อดี ข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็ น่าใช้นะครับแบบไหนยังไงเหตุผลที่น่าใช้นะครับ ที่คุณต้องรู้นะครับว่า นะฮะสำหรับ เถ้าแก่มือใหม่นะครับที่อยากได้รถขุดมาใช้งานนะครับใน การงานของท่านนะครับผม จะเอาไปรับจ้างหรือว่าทำงานหลวงรับงานใหญ่ๆนะ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่เถ้าแก่มือใหม่ทุกท่านนะครับต้องฟังนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Boy Excavator นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Boy Excavator นะครับเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับไม่มีภาษาไทยต่อท้ายนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับข้อดีของโกเบนะฮะ รุ่น ใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น 10 นะครับหรือว่า 210 LC หรือว่า 200 รุ่น 10 ก็ดีนะครับ ก็ข้อมูลมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ มันเพียงแต่ว่ามันแตกต่างแค่ใหญ่กับเล็กแค่นั้นเองนะฮะ ครับผม หลายๆคนนะครับเถ้าแก่หลายๆคนก็โทรมาถามผมว่าพี่อยากซื้อรถสักคันหนึ่งควรที่จะเลือกยี่ห้อไหนยังไงนะครับอันนี้ข้อมูลส่วนตัวครับความรู้สึกส่วนตัวนะครับถ้าเป็นผมเป็นเถ้าแก่อยากเล่นรถนะครับ เพิ่งเข้าวงการเครื่องจักรครั้งแรกอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็จะเลือกโกเบนี่แหละครับ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งเลยนั่นก็คือ เราเพิ่งเริ่มกิจการเนี่ยมันก็ ตังเติงก็ไม่ค่อยจะมีใช่ไหมมันก็ต้องใช้เงินลงทุนซื้อรถนะครับผมแล้วก็ ลงทุนซื้อน้ำมันตุนเอาไว้นะครับผมก็ต้องเลือกอะไรที่มันประหยัด save กระเป๋าตัวเองนะฮะ ก็โกเบนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับต้องเลือกใช้นะครับหนึ่งเลยก็คือ ประหยัดน้ำมันดีนะฮะ ประหยัดน้ำมันนะครับ สองก็คือ อะไหล่นะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ ราคาถูกมากนะครับหาซื้อได้ตามร้าน อะไหล่ทั่วไปนะครับ ตรงไหน มุมไหนของประเทศนะครับ จะมีอะไหล่ของโกเบ นะครับ แทบจะทุกที่ทุกจังหวัดนะครับ มันหาซื้อง่ายนะครับ คนก็เลยชอบใช้กันนะครับผม แล้วก็สองเลยการ service นะครับ การ service การดูแลของช่างนะครับ ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ หาง่ายไม่ว่าช่างอาริยะหรือว่าช่างบริษัทเนี่ยก็จะหาง่ายนะครับ ก็โทรปุ๊บก็มาปั๊บนะฮะเร็วนะครับ บริการประทับใจทันใจประทับใจนะครับ เร็วมากนะครับ ช่างโกเบมีเยอะมากนะครับ มีเยอะนะครับ เพราะว่า อะไรคือคนเลือกใช้เยอะ คนใช้เยอะก็เลยต้องมีช่างที่เยอะนะครับ แล้วก็เขายืนพื้นกับบริการอยู่แล้วนะครับ บริการดีหลังการขายบริการดีมากนะครับ นะฮะ แล้วก็ การขายนะครับ ซื้อแล้วนะครับ ขายออกนะครับ ราคาไม่ตกนะครับ ราคาไม่ตกเลยนะฮะการันตีจากผมเลยนะครับ เกิดเราเอามาใช้เนี่ยป้ายแดงเนี่ยนะ เราใช้แล้วเราดูแลดีๆเนี่ย ผ่านไปสัก3 ปี 4 ปีนะครับ เราดูแลสภาพดีๆเนี่ยนะ ขายราคาไม่ตกนะครับ ราคาเยอะนะครับ ราคาไม่ตกนะครับ ตกอาจจะตกน้อยนะครับ ดีกว่านะ เป็นรถตลาดนะครับ เป็นรถตลาดมันก็เลยขายราคาไม่ตก มันก็เหมือนพวก กระบะถ้าเป็นรถกระบะก็เป็นพวกวีโก้นะครับโตต้าพวกอิสุอะไรเงี้ยนะราคาไม่ตกนะครับ รักษาสภาพดีๆราคาไม่ตกถึงจะเป็นปีเก่าไปหน่อยก็ราคาไม่ตกตรวจเช็ค ระบบพวกอะไรดีๆก็นั่นแหละนะฮะ ใช้ดีนะครับโดยรวมแล้วใช้ดีนะครับ นั่นแหละก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเถ้าแก่มือใหม่หลายๆท่านนะครับ ที่กำลังมองหารถขุดไปใช้งาน ใน การงานของท่านนะครับ ก็ ผมการันตีให้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าทดลองที่น่าเลือกใช้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากโกเบหรอกนะครับ คือผมพูดตามความรู้สึกจริงเพราะว่าผมเกิดมาจากโกเบนะครับ สมัยก่อนสมัยที่ผมหัดขับใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนที่ไปที่มาใหม่ๆ คือผม ขับรถเนี่ย ผมเริ่มจาก ค่ายไหนนะครับ แล้วก็เริ่มจากยี่ห้อไหนที่เป็น ทำให้ผม ได้ มาอยู่จุดนี้นะครับ มาเป็นผู้ขับมืออาชีพนะฮะ <laughs> เกี่ยวกับรถขุดนะครับ ผมอาจจะอธิบายไม่เป็นนะครับ ไม่คล่องนะครับเวลาอธิบายอาจจะ คำพูดเรียบเรียงคำพูดนะครับ ไม่เหมือนนักวิชาการคือเขาเรียนมาอะไรมานะครับ อันนี้ผมพูดจากความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกจริงแล้วก็การใช้งานจริงนะครับ ภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็มาสอบถามได้โทรมาสอบถามส่วนตัวได้นะครับ มันอาจจะอธิบายไม่หมดนะครับ นั่นแหละก็ตามนั้นแหละครับผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe Boy Excavator เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีภาษาไทยต่อหลังตามหลังนะเป็นของปลอมนะครับ อันนี้ของผมโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว Boy Excavator BOY แล้วก็ E แล้วก็ต่อโดยภาษาอังกฤษตัวเล็กนะฮะนั่นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บายบายก่อนนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ